ครับวันนี้เรามาช่วยกันอนุรักษ์ภาษาบาลีล้านนานะครับอ่าที่ เปิ้นบ่ได้สอนกันแล้วนะครับในสถาบันศึกษาต่างๆนะครับมาเพราะว่า อ่าตู้เจ้าสมัยปัจจุบันนี้เปิ้น ต้องไปเรียนภาษาบาลีไทยกันหมดแล้วนะครับอ่า เพราะว่า เรียนภาษาบาลีไทยนั้นมันจะได้ปริญญาเก้าปริญญาห้านะครับมามันจะได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับมาเพราะนั้นเปิ้น เปิ้นกำหนดกฎเกณฑ์ใน ในประเทศไทยเปิ้นว่าจะอั้นนะครับมาเพราะฉะนั้นภาษาบาลีล้านนาแล้วมันจะสูญนะครับมา เพราะฉะนั้นหมู่เฮาจะต้องมาหัด เขียนหัดอ่านนะครับมา เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับมาเพื่อรู้จักภาษาบาลีล้านนานะว่ามันเป็นจะใดนะครับอ่าส่วน การมันลึกๆเข้าไปนั้นเรื่องการแจกวิภัตตินะครับอ่าก็ เรื่องการแปลอย่างนั้นก็ว่ากันทีหลังนะครับมาก็เอาเอาอ่านออกเขียนได้ก่อนนะครับมาวันนี้เรามาดูเลยนะครับมา วันนี้เรามาดูเลยนะวันนี้ให้ยาวหน่อยนะครับมาเรามาดูนะครับหลักการของเราไปไล่ก้อยก่อนนะครับมา <coughs> โทษที ภาษาบาลีมันจะมีกรรมที่มันมีซ้อนกันเนี่ยนะครับมาเห็นไหมซ้อนกันแต้ๆนะครับมันจะเหมือน บาลีไทยนะบาลีที่ บาลีไทยนะไม่ใช่ซ้อนกันเทียมๆนะครับไม่ใช่ใช้จุดพินทุ กำกับไว้นะครับมา บาลีเมืองนะบาลีล้านนานะเพิ่นจะมีซ้อนกันแต้ๆนะครับไม่ไหมอย่างเช่นตัวจะซ้อนจะเนี่ยเห็นไหมฮะจะซ้อนจะเนี่ยครับ ตัวจะซ้อนจะนี่ตัวหน้านี่มันก็จะเป็นตัวพยัญชนะต้นนะครับมาถ้าบ่มีไม้อย่างนี้ก็ คือสันนิษฐานว่ามันมีไม้ซัดอยู่ตะบนนี่นะครับแม่แม่อ่านว่ามัดนะครับอ่ะมัดอืม มัดตัวจะนี่มันมีไม้โกอยู่ประกอบอยู่ข้างหลังเนี่ยมัดโจนะครับเห็นไหมมัดโจนะครับเห็นไหมตัวนี้แล้วครับ <coughs> ตัวนี้ตัวท่านะฮะมีมาซ้อนมานะครับ เมื่อมีมาซ้อนมาแล้วนะครับตัวท่านี่มันจะเป็นพยัญชนะต้นนะครับมาเหมือนมีไม้ซัดอยู่ข้างบนนี่นะครับมา อ่านว่าทำนะครับมาตัวมะนี่ไม่มีไม่เก๋อยู่ข้างหน้านี่อ่านว่าทำเมนะครับมาเมตัวหน้านี่มันเศษเด็ดเด็ดโดดๆอยู่ข้างหลังนี่ก็อ่านว่า นะนะครับมาทำเมนะนะครับมา <coughs> อันนี้ตัวปะนะครับอ่านว่าโปนะครับเห็นไหมอ่า มีตัวซ้อนนะนะเนี่ยนี่ตัวซ้อนเห็นไหมเห็นไหมตัวสะนะครับมา ตัวหน้าซ้อนตะนะครับเห็นไหมหน้าซ้อนตะและตัวทั้งหน้าตัวซ้อนเนี่ยมันจะต้องเป็น พยัญชนะต้นนะครับ ถ้าบ่มีไม้อย่างตัวประกอบอยู่ตั้งไอ้พยัญชนะต้นเนี่ยก็ให้อ่านให้เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ทางบนนี่นะครับ อ่านว่าสันนะครับมาตัวตะเนี่ยเห็นไหมมีไม้กี่อยู่ทางบนนี่อ่านว่าสันตินะครับเห็นไหมอ่าตัวนี้นะครับ มีอยู่นี่ตัวนะครับตัวซ้อนนะครับตัวกะซ้อนกะนะครับเห็นไหมกะซ้อนกะนะครับเห็นไหมมีตัว สะเป็นพยัญชนะต้นนะครับมีเสมือนมีไม้ซัดอยู่ทางบนนี่นะครับเห็นไหมอ่า อ่านว่าสักนะครับอ่านว่าสักนะครับ สักเกนะครับเห็นไหมอ่าตัวกะเนี่ยไม้ไม้เกอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ่านว่าสักเกนะครับอ่า อ่านว่าสักเกนะครับอ่าเอามาอ่านเลยนะครับมาเอาไล่อ่านเลยนะครับ <coughs> ตัวญะนะครับตัวนี้ตัวญะนะครับมาเป็นตัวยอนะตัวยอนะครับมาในภาษาละนาเนี่ยตัวยอนะตัวญะนะครับเห็นไหมตัวญะไม้โกนะครับไม้โกบาลีนะเห็นไหมไม้โกบาลีเปิ้นจะ เปิ้นจะเขียนอย่างนี้นะครับไม้โกบาลีนะครับมาโยนะครับโยนะครับมาโย ตัวนี้ตัวมะไม่กากอ่านว่ามานะครับมาตัว ตัวตะนี่มันเศษเด็ดโดดโดดมันบ่มีตัวอันยังนะครับมาเปิ้น เปิ้นภาษาบาลีนี่เปิ้นบอกเอามาสะกดกันนะครับอ่า มาตะนะครับมาตะลังนะไม่ใช่มาดนะครับเห็นไหมอ่า มาตะนะครับอ่าตัวนี้ตัวละนะครับ คือออกเสียงรอนะครับในภาษาบาลีเนี่ยนะครับแม่อ่ายกเว้นในภาษา อ่าละนาเจ้าบ้านนะครับมาบางกำที่เปิ้นเป็นเสียงอ่า อ่าเป็นกำภาษาละนาเจ้าบ้านเปิ้นออกเป็นเสียงฮอนะครับเห็นไหมอ่า อันนี้ก็อ่านว่ามาตะลังนะครับเห็นไหมอ่านอ่านเป็นรอเรือนะครับ อาตะลังนะครับ ตัวนี้มันตัวปะป้อมนะครับมาไม่ใช่ตัวบอใบไม้นะครับบอบอใบไม้บ่มีนะครับในสมัยนั้นนะครับในสมัยแรกๆนะมันเป็นตัวปะนะครับ ปะไม่กี่ก็อ่านว่าปีนะครับอ่าปีตะนะครับปีตะลังนะครับปีตะลังวานะครับอ่าตัวนี้มันมีปัญหาละอ่า อันนี้ตัวซ้อนเนี่ยว่าอ่า อ่านว่ามะกับจะเนี่ยหมายไหมอ่านไม่ซัดอยู่ทางบนอ่านว่ามัดนะครับมาไม่ตัวจะนี่ไม่โกฮะอ่านว่ามัดโจนะครับมัดโจนะครับเห็นไหม ตัวนี้อ่า อ่านตัวท่าอ่าไม่หันไม่ซัดอยู่ทางบนเนี่ยครับตัวมะนะครับอ่านว่าทำนะครับอ่านว่าทำนะครับ ตัวมะอยู่ทางรูปนี่ไม่เก๋อ่านว่าทำเมนะครับอ่าตัวนะเนี่ยเห็นไหมมันเศษอยู่ทาง ทางนอกนี่มันก็อ่านว่าเมนะครับมาไม่ใช่ว่าทำเมนนะไม่ใช่นะครับมาไม่ใช่มันมีนะครับ ในภาษาละนามันมีตัวสะกดนะครับมา เมนนะครับทำเมนะครับมาทำเมนะนะครับมาทำเมนะอ่า โป ตัวนี้ตัวปะนะครับอ่าไม่โกนะครับไม่แม่ไม่โกบาลีป้นใส่ไม่กาวงนะครับเห็นไหม โปสตินะครับสะนะครับตัวนี้ตัวสะก็อ่านว่าสะนะครับตัวนี้อ่าตัวตะไม่ตัวตะไม่กี่อ่านว่าตินะครับมา อีนะครับมาตัวอานะครับมา มันใส่ไม่กี่ก็อีนะครับอีเทนะครับตัวนี้ตัวทะตัวเทตัวทะนะครับ เทวะนะครับอ่านเป็นตัวเป็นตัวไว้นะครับมาอย่าไปสะกดนะครับอ่าอ่าอีเทวะ นังนะครับอีเทวะนัง ปะป้อมนะครับตัวปะนะครับมาตัวนี้เห็นไหมมันมีไม้กังมนอยู่ทางบนนะครับเห็นไหมมันไม่ใช่นะไม้กังไหลนะครับไม้กังไหลมันมันจะต้องมีตัวซ้อนอยู่ทางหลังเนี่ยมันถึงจะเป็นไม้กังไหลนะครับมา แต่นี่มันมีมันมีตัวโดดๆเนี่ยมันแปะแปะสังนะครับสังใช่ไหมปะสังนะฮะเพื่อใส่ไม้กังอยู่ทางบนเนี่ยปะสังนะครับมา ปะสังนะครับมาเห็นไหมฮะมันมันไม้กังเนี่ยไม้กังบนเนี่ยมันอ่านว่าอังนะครับตัวอังนะครับมา ปะสังนะครับเห็นไหมตัวนี้อ่าตัวตัวหลังนี่แม่ตัวสะนะแม่อ่าตัวหน้าซ้อนตะนะแม่ตัวสะเป็นพยัญชนะต้นอ่านว่าสันตินะครับอ่าอ่านว่าสันตินะครับ ตัวนี้ตัวปะนะครับอ่าไม้เกนะครับตัวสะกดด้วยตัวจะนะครับอ่านว่าเปตนะครับอืมเปตอ่าตัวโดดจะโดดโดดอยู่ตรงโน้นนั่นก็ว่าเปตจะนะครับเปตจะ ตัวนี้ตัว ซ้อนเห็นแล้วนะครับตัวสะนะครับอ่านว่า อ่านว่าสักนะครับอ่านว่าสัก เกนะครับอ่าตัว กะอยู่ตรงลุ่มไม่มีไม้เกอยู่ทางหน้าเนี่ยไม่ อ่านว่าสักเกนะครับสักเก ปะอ่า อ่านเป็นตัวเป็นตัวแล้วนะครับโมนะครับปะโม ปะโมตะนะครับมาตัวนี้เห็นไหมตัวตะโดดๆมาเนี่ยเห็นไหมตัวตะโดดๆอ่านว่าตะนะครับเห็นไหมตะอ่าตะตินะครับมาตะติเห็นไหมตัวตัวตะไม่กี่ก็อ่านว่าตินะครับเห็นไหมอ่า เราลองมาอ่าน ลวดลวดดูนะครับอ่า โย มาตะลัง ปิตะลัง วา มัจโจ ธัมเมนะ โปสติ อิเทวะนัง ปะสังสันติ เปตจะ สักเกปะโม ตะตินะครับอ่าตัวนี้ตัวตะนะก็อ่านเป็นตะนะครับตะตินะครับอ่า เขาดูเป็นบาลีไทยดูนะครับบาลีอันนี้เพิ่นเขียนเป็นบาลีไทยนะแต่เขาก็ต้องอ่านเป็นบาลีเมืองนะครับมา ตามภาษาล้านนานะครับอ่าโย มาตะลัง ปิตะลังวา มัจโจ ธัมเมนะ โปสตินะครับ อิเทวะนัง ปะสังสันติ เปต จะ สักเก ปะโมตะตินะครับเห็นไหมเนี่ยนี่มันเป็นพระบาลีไทยนะครับแต่เขาอ่านเป็นเป็นกำเมืองนะครับอ่านเป็นกำเมืองนะครับ อ่ากำอ่านที่ผมเขียนไว้ให้ตั้งรูปนี้นะครับเห็นไหมถ้าท่านบ่ เอามาเทียบดูนะครับถ้าท่านอ่านถ้าท่านมาอ่านอ่านบ่ออกก็ให้มาอ่านทั้งรูปนี้นะครับเห็นไหมโย มาตะลังปิตะลังวามัจโจธัมเมนะ โปสติอิเทวะนังปะสังสันติเปตจะ สักเกปะโมตะตินะครับเห็นไหม มันแปลว่าได้ล่ะครับโอ้ยาวเป็นยอดเลยนะครับมาป้อนแปลว่าอย่างอี้นะครับเห็นไหม คนใดเลี้ยงดูแม่ป้อโดยธรรม ปัณฑิตนะครับปัณฑิตก็คือบัณฑิตนั่นนะครับปัณฑิตย่อม สรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้เมื่อเขาละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์นะครับอ่าบันเทิงในสวรรค์นะครับเห็นไหม อันนี้เป็นภาษา อ่าเจ้าบ้านแล้วนะครับเป็นภาษาล้านนาเจ้าบ้านภาษากำเมืองเจ้าบ้านแล้วนะเปิ้นเขียนเป็นอย่างอี้นะครับจากบาลีนะเปิ้นเอามาเขียนเป็นภาษา เจ้าบ้านได้อย่างอี้นะครับเห็นไหมคนใดเลี้ยงดูป้อ อ่าแม่ป้อโดยธรรม ปัณฑิตนะครับปัณฑิตย่อม อ่าสรรเสริญผู้นั้นในโลก นี้ เมื่อเขา ละไปแล้วย่อม บันเทิงในสวรรค์นะครับมาเห็นไหมฮะอ่า ก็เขียนอันนี้เป็นเป็นเป็นภาษาล้านนาเจ้าบ้านแล้วนะครับพัฒนามาจากบาลีนะครับอ่า เอามาเป็นเขียนเป็นภาษาเจ้านาเจ้าบ้านปัจจุบันนะครับเป็นอย่างนี้นะครับสมัยก่อนนี่บนมีมะเยาะไม่สั้นนะครับรุ่นแรกนะครับ ที่พันพัฒนามาจากภาษาบาลีแล้วเพิ่นจะมีมะเยาะไม่สั้นอ่ะรุ่นหลังนี่พัฒนาแล้วนะครับพัฒนาเป็นมะเยาะไม่สั้นใส่ไปครบเครื่องแล้วนะครับเห็นไหม อ่าทีนี้เรามาดูทวนไอ้ภาษาบาลี อ่าเบื้องต้นแหมคำนะครับเห็นไหมอืม โยนะครับโยนะครับเห็นไหมโยมาตะลัง ปิตะลัง วา มัจโจ ธัมเมนะ โปสติ อิเทวะนัง ปะสังสันติ เปจะ สักเก ปะโมตะตินะครับเห็นไหมอ่าท่านก็เอาไปหัดเขียนอ่านนะครับอ่าอนุรักษ์กันไว้นะครับมา วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ